ถ้าเป็นเสาหลักเนี่ยคุณจะเรียกเงินเดือนเท่าไหร่ก็ได้ อยากเป็นใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวผมจะบอกกระบวนการให้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรในคลิปนี้นะครับ ก็ตั้งชื่อหัวข้อกันง่ายๆเลยว่ากว่าจะเป็นเสาหลักคุณต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาพูดในเชิงของกระบวนการมากกว่าตัวละครนะครับ แต่แน่นอนว่าอาจจะมีการพูดถึงตัวละครบางตัวที่มากลายเป็นเสาหลักจะเป็นการยก case study ซะมากกว่านะครับแล้วก็จะมีการ spoil เนื้อหาที่หลังจากหมู่บ้านช่างตีดาบไปบ้างเล็กน้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยก็พิจารณากันให้ดีนะครับว่าโดน spoil ได้ไหมถ้าโดน spoil ได้นิดๆหน่อยๆนะครับผมแนะนำว่าให้ดูได้จะได้รู้กระบวนการของการที่เราจะเป็นเสาหลักได้ด้วยนะครับแต่ถ้าท่านใดกลัว spoil ก็ปิดคลิปนี้ก่อนก็ไม่ว่ากันนะครับแล้วทีนี้ในคลิปนี้ผมก็ต้อง remark ไปว่ามันยังมีข้อมูลคลุมเครือบางอย่างในเนื้อเรื่องด้วยนะครับผมอาจจะต้องมีการใส่ความเห็นส่วนตัวเข้าไปด้วยนะว่าการที่เราจะเป็นเสาหลักได้เนี่ยมันจำเป็นต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับแต่ว่ามันก็มีข้อมูลชัวร์ๆบางอันนั่นแหละครับที่จะพูดมาประกอบกันโดยองค์รวมแล้วก็แถมให้อีกนิดนึงด้วยว่าเดี๋ยวจะมีการวิเคราะห์ด้วยว่าทำไมทันจิโร่ในเนื้อเรื่องหลักเนี่ยถึงยังไม่ได้เป็นเสาหลักทั้งๆที่เขาก็น่าจะทำตามเงื่อนไขได้แล้วไม่ใช่หรือนะโอเคถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปฟังคลิปนี้กันได้เลยครับก่อนอื่นนะครับผมต้องบอกก่อนว่าตำแหน่งเสาหลักเป็นตำแหน่งที่อยู่สูงสุดของหน่วยพิฆาตอสูรแล้วครับคือต้องบอกว่าอยู่เป็นรองแค่อุบุยาชิกิคังอายะหรือก็คือนายท่านนั่นเองนะและทีนี้เสาหลักเนี่ยใช้คำว่าเป็นตำแหน่งที่ก็ต้องทำงานอย่างหนักหน่วงด้วยนะครับแล้วก็เป็นตำแหน่งที่เรียกว่ามีผลตอบแทนที่ดีนะคือคุณนะสามารถเรียกเงินเดือนเท่าไหร่ก็ได้เลยครับผมคำว่าเรียกเงินเดือนเท่าไหร่ก็ได้คือเขาใช้ว่าตามที่ชอบอะครับผมคุณใจกล้าพอที่จะขอเท่าไหร่เขาก็ยินดีที่จะให้คุณประมาณนั้นครับผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของถ้าเงินเดือนของเสาหลักเรียกเท่าไหร่ก็ได้อย่างนี้จะเรียกกันเท่าไหร่นะครับหลายๆคนก็โอ้โหหลักล้านกันทั้งนั้นนะ <laughs> ครับผมเอออันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็คือด้วยความที่ว่าผลตอบแทนมันค่อนข้างหอมหวานแบบนี้แหละครับคนก็เลยอยากจะเป็นเสาหลักกันทีนี้เดี๋ยวเราลองไปไล่เรียงกันดีกว่าว่ากว่าเราจะลากเลือดมาเป็นเสาหลักได้อย่างเงี้ยเราต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องพูดถึงการเข้าสู่หน่วยพิฆาตอสูรก่อนครับหน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยเป็นองค์กรที่ไม่ได้มีการรองรับจากรัฐบาลแต่อย่างใดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นองค์กรที่มีการจ่ายเงินจากคนที่เป็นสปอนเซอร์โดยตรงอย่างตระกูลอุบุยาชิกิที่ก็น่าจะมีทรัพย์สินมหาศาลมากพอที่จะเอามาจ่ายเงินเดือนให้กับพวกนักล่าอสูรเป็นร้อยเป็นพันคนได้นั่นเองนะและทีนี้เนี่ยในส่วนของการที่เราจะเข้าสู่หน่วยพิฆาตอสูรนะครับโดยปกติแล้วส่วนใหญ่จะเป็นการพบเจอโดยบังเอิญครับผมคืออสูรเนี่ยเดิมทีแล้วคนส่วนใหญ่จะให้ค่าว่ามันไม่มีตัวตนอยู่จริงครับอย่างง่ายๆเลยนะพระเอกของเราทันจิโร่ตอนแรกก็คิดว่าอสูรไม่มีอยู่จริงแล้วครอบครัวของตัวเองก็ต้องมาตายไปด้วยฝีมืออสูรใช่ไหมครับทีนี้นะครับผมทันจิโร่ก็ได้เจอกับกิยูแล้วก็ได้รับรู้การมีอยู่ของหน่วยพิฆาตอสูรและทีนี้ตัวของกิยูเขาก็ได้แนะนำว่าไปหาคุณอุโรโกดากิซากอนจิซะซึ่งอันนี้แหละครับเป็นกระบวนการแรกนั่นก็คือการเข้าสู่หน่วยพิฆาตอสูรแล้วทีนี้มันต้องมีการฝึกกับใครคนใดคนหนึ่งที่จะมาสอนเราซึ่งต้องบอกว่าสำนักการสอนฝีมือการล่าอสูรหรือการสอนปราณอย่างนี้นะครับก็มีหลากหลายสำนักนะครับผม ผมเคยวิเคราะห์ไว้ในคลิปผู้ใช้ปราณวารีด้วยครับว่าคนที่สอนปราณวารีก็อาจจะไม่ใช่แค่สำนักของคุณอุโรโกดากิอย่างเดียวนะครับอาจจะมีสำนักอื่นด้วยเนาะแต่อย่างไรก็ตามก่อนอื่นเราต้องหาคนที่จะมาสอนมาฝึกเราให้ได้แบบนี้ก่อนนะครับแต่ต้องบอกว่าตรงเนี้ยมีข้อยกเว้นอยู่คนหนึ่งที่ผมนึกออกนะครับนั่นก็คืออิโนสุเกะนั่นเองครับอิโนสุเกะเนี่ยเข้ามาหน่วยพิฆาตอสูรด้วยความสนใจความแบบอยากพัฒนาฝีมืออยากสู้กับไอ้พวกตัวเก่งๆอะไรพวกนี้นะครับเขาก็เลยไปแย่งชิงดาบแล้วก็ไปเข้าสอบคัดเลือกรอบสุดท้ายด้วยตัวเองซะอย่างนั้นเลยครับแต่ว่าคนทั่วๆไปนะครับก็อย่างที่บอกครับผมอย่างเซนิสึเองหรือทันจิโร่เองก็ต้องมีการเข้ามาฝึกฝนกับพวกเสาหลักเองก็ได้นะครับหรือจะเป็นคนที่มีศักดิ์เป็นอาจารย์ที่อยู่ในหน่วยพิฆาตอสูรนะเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยหน่วยพิฆาตอสูรมันก็มีหลากหลายหน่วยงานที่คอยสนับสนุนพวกแบบคนที่อยู่ในหน่วยอีกทีหนึ่งนะครับถ้ายกตัวอย่างของทันจิโร่กับของเซนิสึก็คือจะมีอาจารย์โดยตรงนะครับซึ่งเป็นอดีตเสาหลักมาสอนปราณให้และทีนี้พอรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วจบหลักสูตรขั้นต้นแล้วให้เข้าไปสอบคัดเลือกรอบสุดท้ายครับซึ่งในการสอบคัดเลือกรอบสุดท้ายนะครับก็จะจัดขึ้นที่เขาฟูจิคาซาเนะนั่นเองครับซึ่งเขาแห่งนี้เนี่ยโดยรอบจะมีเป็นต้นฟูจินะครับซึ่งต้นฟูจิเนี่ยเป็นต้นที่พวกอสูรมันแพ้ทางนะแล้วทีนี้พวกนักล่าอสูรก็ต้องมีการจับพวกอสูรมาอยู่ในภูเขาแห่งนี้เพื่อให้เป็นตัวรับรองว่าพวกนักล่าอสูรสามารถอยู่รอดในนี้ได้แล้วเขาก็จะได้กลายเป็นนักล่าอสูรแบบเต็มตัวครับผมหรือก็คือเรียกว่าการบรรจุเป็นพนักงานนั่นเองครับซึ่งในเขาฟูจิคาซาเนะนี้นะครับถ้าเป็น part ทันจิโร่อย่างนี้ก็คือจะมีอสูรมือนะครับซึ่งอสูรมือเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นบอสใน dungeon อะไรประมาณนั้นเลยครับซึ่งจะเรียกว่าข้อดีไหมในส่วนของการสอบคัดเลือกรอบสุดท้ายนี้นะครับเขาไม่ได้บอกว่าให้เราฆ่าอสูรไปกี่ตัวนะคืออารมณ์ประมาณว่าถ้าคุณเข้าไปแล้วคุณนอนสลบเหมือดไปแล้วก็ผ่านไประยะเวลาสิบวันตามที่เขากำหนดอย่างเงี้ยคุณก็สามารถผ่านการสอบคัดเลือกรอบนี้ได้เลยครับเออก็คือว่าไม่ต้องกำจัดอสูรสักตัวหนึ่งก็สามารถทำได้ครับผมนั่นก็เลยมีเคสเปรียบเทียบว่าอย่างตอนที่โทมิโอกะกิยูที่เป็นเสาหลักวารีอย่างเงี้ยเขามาเข้าการสอบคัดเลือกใช่ไหมครับตอนนั้นก็คือมีเพื่อนคนสำคัญของเขาคนหนึ่งนั่นก็คือซาบิโตะเนี่ยได้ตายไปนะครับมาโคโมะก็ตายไปเพื่อนพ้องของเขาเนาะแต่ตัวกิยูเนี่ยเรียกว่าหมดสติแล้วก็เวลาผ่านไปครบสิบวันก็ถือว่าผ่านการสอบคัดเลือกแบบงงๆครับผมอ่าและทีนี้คนที่เก่งกว่าเขาดันตายไปซะอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็เลยเป็นปมแผลในใจของตัวกิยูมาด้วยนะว่าเขาผ่านมาได้ยังไงวะอ่าแต่ว่าผมก็ใช้คำว่ามันเป็นกิมมิคที่น่ารักดีนะครับก็คือว่าไม่ต้องฆ่าอสูรก็ได้แต่ขอให้อยู่รอดยังไงก็ได้อะไรพวกนี้เรียกว่าความสามารถในการถอยทัพความสามารถในการหนีอะไรพวกนี้ก็คงเป็นเรื่องสำคัญนะครับเมื่อเรามีการสอบผ่านแล้วเนี่ยเราจะได้หินโคโยมาซึ่งเราต้องไปเลือกด้วยนะครับแล้วก็แล้วก็เอาไปให้ช่างตีดาบของเราทำการตีดาบนิจิรินให้ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณสักสิบห้าวันด้วยกันครับพอเราได้ดาบนิจิรินมาเสร็จปุ๊บตอนนี้เราจะได้รับบรรจุเป็นนักล่าอสูรที่อยู่ลำดับล่างสุดตำแหน่งนั้นมีชื่อว่ามิตสึโนโตะครับซึ่งตอนนี้เราจะมีเงินเดือนกินแล้วนะครับในฐานะนักล่าอสูรซึ่งเงินเดือนสตาร์ทของหน่วยพิฆาตอสูรนั้นก็คือ สองแสน เยนด้วยกันครับอ่าและทีนี้พอมีการพัฒนาไต่ลำดับขั้นปุ๊บมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกทีจนเป็นเสาหลักที่ผมบอกว่าเรียกเท่าไหร่ก็ได้นั่นแหละครับแต่ทีนี้เนี่ยการที่เรามาเป็นหน่วยพิฆาตอสูรแล้วตอนนี้เราเป็นมิซุโนโตะแล้วเราก็ต้องมีการ up level ครับผมซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยการ up level เราสามารถเช็คได้ด้วยตัวเองนะครับที่เขาฟูจิคาซึเนะเนี่ยเขาจะมีการสักเป็นอะไรจึ จึกๆที่หลังมือของเรา และเราก็จะสามารถเพ่งกระแสจิตเพื่อที่จะดูตำแหน่งของเราตอนนั้นว่าเราอยู่ในตำแหน่งไหนหนอ ซึ่งตำแหน่งก็จะมีมิซึโนโตะ มิซึโนเอะ คาโนโตะ คาโนเอะ ซึจิโนโตะ ซึจิโนเอะ ฮิโนโตะ ฮิโนเอะ คิโนโตะ แล้วก็คิโนเอะนั่นเองครับผม ซึ่งก็เป็น สิบ ลำดับนี้ที่เราจะต้องมีการล่าอสูรไปเรื่อยๆ แล้วก็เราจะได้ขึ้นตำแหน่งโดยที่ว่าเขาจะขึ้นตำแหน่งให้เองนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกับว่ามีอะไรที่เป็น จี พี เอส คอยจับการกำจัดอสูรของเราไปอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งการที่เราออกไปล่าอสูรอย่างเงี้ยนะครับ แน่นอนว่ามันก็จะทำให้ลำดับเราขึ้น แต่ทีนี้เนี่ยผมอยากปูพื้นฐานเรื่องการกำจัดอสูรไว้นิดนึงครับผมว่ามันอาจจะส่งผลต่อข้อมูลหลังจากนี้ก็คือ การที่เรากำจัดอสูรแล้วเราจะได้ขึ้นขั้นเนี่ยผมใช้คำว่าอาจจะต้องประเมินจาก performance มากกว่าจำนวนอสูรที่กำจัดไปทุกคนนึกออกไหมสมมุติว่านาย A กับนาย B ไปต่อสู้กับอสูรสิบตัวเหมือนกันนะครับนาย A เนี่ยกำจัดอสูรรวดเดียวเลยสิบตัวจัดการได้ตัวคนเดียวเลยไม่ต้องพึ่งพาใครแต่ว่านาย B เนี่ยไปทำงานเป็นทีมครับผมทีมของเขาอาจจะมีเพื่อนอีกสักสามคนเข้าไปร่วมต่อสู้กับอสูรสิบตัวเหมือนกันครับผลงานของฝั่ง B เนี่ยจะมีการแชร์กันมากกว่านะครับหมายความว่าถ้าตีค่าในเกมก็คือเป็น อี เอ็กซ์ พี อย่างนี้ใช่ไหมคนที่ได้ อี เอ็กซ์ พี จากการปราบอสูรสิบตัวไปเต็มๆนั่นก็คือฝั่ง A นั่นเองครับแล้วทีนี้ฝั่ง B ก็คืออาจจะต้องมีการหารแบบพวก อี เอ็กซ์ พี กันใช่ไหมแล้วก็เลยอาจจะขึ้นตำแหน่งได้ไม่เท่ากันซึ่งตัวนี้เราก็ต้องมีการไล่เลเวลไปเรื่อยๆนะครับอย่างของพวกทันจิโร่อันนี้ก็เป็น case study เหมือนกันว่าตัวของทันจิโร่นะครับเขาก็มีการไต่ลำดับขึ้นไปซึ่งคาโนเอะก็คือเป็นตำแหน่งที่สี่นับจากด้านล่างนะครับผมซึ่งก็ถ้าเทียบเลเวลสูงสุดก็คือเสาหลักเนี่ยเลเวลสิบเอ็ดถ้าเป็นตั้งแต่มิซุโนโตะไปคิโนเอะอย่างเงี้ยมันอยู่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสิบครับผมทันจิโร่ที่เคยเข้าใจผิดตอนย่านเริงรมย์ว่าเขายังอยู่มิซุโนโตะอยู่ยังเป็นเลเวลหนึ่งอยู่อย่างเงี้ยก็ผิดไปแล้วนะครับผมตอนนั้นอิโนสุเกะบอกว่าตอนนี้พวกเราเลเวลสี่กันแล้วนะและหลังจากที่เราอัพเลเวลไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยมันจะต้องไปถึงคิโนเอะครับผมซึ่งคิโนเอะเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เป็นรองเพียงเสาหลักเท่านั้นแล้วนะซึ่งหมายความว่าอีกก้าวเดียวคุณจะได้เป็นเสาหลักแล้วนั่นเองครับแต่ทีนี้มันยังมีเงื่อนไขอีกหนึ่งอย่างที่ต้องมาเติมเต็มครับผมนั่นก็คือเรื่องของการกำจัดอสูรให้ถึงเงื่อนไขนั่นเองครับเงื่อนไขการกำจัดอสูรที่จะขึ้นเป็นเสาหลักได้มีสองรูปแบบด้วยกันครับผมรูปแบบที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือการกำจัดอสูรให้ได้ห้าสิบตัวครับผมไม่ว่าจะเป็นอสูรอะไรก็ตามกำจัดแบบเพียวๆกำจัดเดี่ยวๆประเมินปุ๊บว่าคุณเป็นคนกำจัดอสูรห้าสิบตัวนี้บวกกับตำแหน่งคิโนเอะเข้าไปคุณก็จะได้รับคุณสมบัติที่จะเป็นเสาหลักแล้วนั่นเองครับหรือกระทั่งว่าคุณไม่ต้องกำจัดอสูรห้าสิบตัวเลยนะเราอาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับในการที่ทำทีมเวิร์คของเราแล้วก็มีการขึ้นตำแหน่งเป็นถึงคิโนเอะแล้วแล้วทีนี้เนี่ยจังหวะนั้นเราอาจจะมีผลงานการกำจัดอสูรแค่ยี่สิบตัวแต่ว่าเราไปเจอกับอสูรจันทราตัวหนึ่งเป็นอสูรข้างแรมก็ได้นะครับไม่ต้องเป็นข้างขึ้นนะเพราะว่าการเดี่ยวกับข้างขึ้นนั้นเป็นอะไรที่อันตรายมากใช่ไหมทีนี้นะครับผมสมมุติว่าเราไปเจออสูรจันทราตัวหนึ่งเราต่อสู้กับอสูรข้างแรมตัวนั้นเสร็จปุ๊บเราสามารถล้มมันได้ด้วยการเป็น เอ็ม วี พี ของการกำจัดอสูรข้างแรมตัวนั้นปุ๊บตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับการกำจัดอสูรห้าสิบตัวอย่างที่บอกไปครับผมหลังจากนั้นนะครับผมจะเหลือแค่เงื่อนไขเดียวเงื่อนไขสุดท้ายเงื่อนไขต่อมาเลยนั่นก็คือ การรอตำแหน่งเสาหลักว่างครับผมการรอตำแหน่งเสาหลักว่างคืออะไรก็ตามชื่อของมันเลยครับผมคือที่จริงแล้วเนี่ยเสาหลักของพวกหน่วยพิฆาตอสูรนะครับเท่าที่ดูก็ไม่ได้มีการกำหนดตายตัวขนาดนั้นนะว่ามันจะต้องมีกี่คนอย่างนี้นะครับแต่เท่าที่ผมเข้าใจนะสมัยก่อนสมัยเซนโงคุที่โยริอิจิมีการมาสอนปราณให้กับพวกนักล่าอสูรแล้วทีนี้ก็น่าจะมีการก่อตั้งเสาหลักขึ้นมาในระยะเวลาใกล้ๆไล่เลี่ยกันนั่นแหละครับซึ่งเสาหลักที่ก่อกำเนิดขึ้นมาเป็นรุ่นแรกนะเวลานั้นนะครับผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเสาหลักที่อ้างอิงมาจากปราณเริ่มต้นที่แตกสายมาจากปราณตะวันคือปราณเริ่มต้นจริงๆมันคือปราณตะวันนะครับแต่ว่ามันมีปราณเริ่มต้นที่แตกมาจากปราณตะวันอีกทีนึงนั่นก็คือเอาง่ายๆเลยหินน้ำวายุเพลิงแล้วก็อัศนีครับผมอันนี้คือเป็นธาตุตั้งต้นไอ้ห้าปราณอันนี้มันก็มีการแตกสายขึ้นมาฉะนั้นก่อนแตกสายเนี่ยเข้าใจว่าเมื่อก่อนอาจจะมีเสาหลักห้าคนแล้วก็ตรงนี้อาจจะต้องย้ำข้อมูลกันนิดนึงคือผมจะพูดอยู่เรื่อยๆครับผมว่าตัวของโยริอิจิกับตัวของมิจิคัตสึเขาไม่ได้เป็นเสาหลักนะครับผมเขามีปราณจันทราแล้วก็มีปราณตะวันกันก็จริงแต่ทีนี้เนี่ยข้อมูลทางการเท่าที่ผมหาดูไม่เคยปรากฏคำว่าเสาหลักจันทราไม่เคยปรากฏคำว่าเสาหลักตะวันแต่อย่างใดครับเพราะฉะนั้นตีว่ามีเสาหลักห้าคนมาตั้งแต่ยุคเซนโงคุนั้นและทีนี้เนี่ยก็มาเป็นเก้าคนในยุคปัจจุบันใช่ไหมครับซึ่งเสาหลักเก้าคนนั้นก็จะมีปราณเป็นของตัวเองเสาหลักแมลงก็จะเป็นปราณแมลงเสาหลักเพลิงก็จะเป็นปราณเพลิงเสาหลักวารีก็จะเป็นปราณวารีอะไรแบบนี้ไล่เรียกกันไปตอนนั้นมีเก้าคนแต่ทีนี้ทุกคนต้องไม่ลืมว่ามันมีอดีตเสาหลักที่ขาดไปอย่างน้อยๆนะก็สองตำแหน่งครับผมนั่นก็คือเป็นเสาหลักคำรนแล้วก็เป็นเสาหลักบุปผาครับซึ่งคนที่เป็นผู้สืบทอดปราณบุปผาแล้วก็ปราณอัศนีนั้นนะครับก็คือเซนิสึกับคานาโอะใช่ไหมถ้าสองคนนั้นเนี่ยขึ้นมาเป็นเสาหลักได้ปุ๊บก็เท่ากับว่ายุคปัจจุบันยุคไทโชยุคนั้นอาจจะมีเสาหลักได้ถึงสิบเอ็ดคนเลยใช่ไหมแต่ทีนี้ก็เข้าใจได้ว่าตัวเซนิสึกับคานาโอะยังเคลียร์เงื่อนไขที่ผมบอกไปเมื่อกี้ไม่ได้ทีนี้ไล่มาซะยาวเลยสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าสุดท้ายแล้วนะครับคุณเป็นผู้สืบทอดเป็นลูกศิษย์สายตรงจากสำนักไหนและคุณใช้ปราณอะไรคุณก็เตรียมขึ้นเป็นเสาหลักนั้นได้เลยครับเพราะฉะนั้นไล่เรียงตามเงื่อนไขสำคัญสำคัญสามอันเลยก็คือการที่เราต้องมีตำแหน่งเป็นคิโนเอะสองคือเราต้องกำจัดอสูรจันทราหรือกำจัดอสูรทั่วไปห้าสิบตัวและสามคือต้องรอตำแหน่งว่างครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมไปสมัครเป็นนักล่าอสูรแล้วเงื่อนไขทั้งสามอันนี้มันเติมเต็มปุ๊บก็จะได้เป็นเสาหลักแล้วก็ไปเรียกเงินเดือนตามที่ต้องการกันได้เลยครับผมเดือนละแปดร้อยล้านอย่างเงี้ยก็คงสบายๆนะครับเป็นอาชีพที่สร้างเงินมหาศาลแต่มันก็คงต้องเสี่ยงชีวิตกันหน่อยอะไรประมาณนั้นเนาะทีนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงประเด็นของทันจิโร่อิโนสุเกะและก็เซนิสึนะสามหน่อแก๊งพระเอกนี้นะครับคือคำถามที่ทุกคนน่าจะสงสัยกันก็คือว่าทำไมทันจิโร่กับอิโนสุเกะเซนิสึอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นเสาหลักทั้งๆที่พวกเขาก็ดูจะมีผลงานในการกำจัดอสูรจันทราไปซึ่งตรงนี้ผมลองดูข้อมูลทั้งคนไทยแล้วก็คนญี่ปุ่นวิเคราะห์กันนะครับคำว่าวิเคราะห์หมายความว่ามันไม่มีคำตอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับเรื่องนี้นะแต่ทีนี้ที่เขาวิเคราะห์กันนะครับก็คือถ้าอ้างอิงตอนที่อยู่ในย่านเริงรมย์แล้วนะครับตอนนั้นก็คือที่อิโนสุเกะบอกกับทันจิโร่ว่าตอนนี้พวกเราคาโนเอะแล้วนะเว้ยซึ่งเป็นเลเวลสี่ณปัจจุบันไม่ใช่เลเวลหนึ่งแล้วซึ่งตัวนี้คือไฮไลท์เลยว่าการที่กำจัดอสูรจันทราหรือกำจัดอสูรห้าสิบตัวไปได้แล้วอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นเรายังไม่ได้อยู่ในตำแหน่งคิโนเอะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเราจะไม่ถูกแต่งตั้งเป็นเสาหลักณเวลานั้นครับซึ่งถ้าข้อมูลนี้เป็นจริงก็จะตอบได้ว่าทำไมทันจิโร่ถึงยังไม่ได้เป็นเสาหลักนั่นเองเนาะแต่ทีนี้มันมีอีกคำตอบหนึ่งสำหรับตัวทันจิโร่นะนั่นก็คือว่าตัวของทันจิโร่เป็นลูกศิษย์สำนักปานวารีของอุโรโกดากิซากอนจิครับแล้วตอนนั้นเนี่ยคนที่เป็นเสาหลักวารีก็คือโทมิโอกากิยู แล้วกิยูเองอะครับเขาเคยบอกว่าให้ทันจิโร่มีการฝึกฝนขัดเกลาฝีมือซิแล้วจะได้ขึ้นมาเป็นเสาหลักวารีแทนเขาสักทีนึงนะคือกิยูเองอะครับด้วยความที่ปมในใจเขาก็ไม่คิดว่าตัวเองคู่ควรกับตำแหน่งเสาหลักใช่ไหมเขาก็เลยแบบว่าอยากให้ทันจิโร่ขึ้นมาเป็นเสาหลักแทนซึ่งตอนนั้นเข้าใจว่าด้วยความที่ทันจิโร่แม้จะกำจัดอสูรจันทราได้แล้วก็จริงแต่เขาเองก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ถึงคิโนเอะครับผมก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าถึงแม้จะกำจัดอสูรจันทราแต่ก็ยังไม่ได้ขึ้นเป็นเสาหลักนั่นเองครับหรืออีกเหตุผลหนึ่งอันนี้ก็น่าสนใจนะครับก็คือถ้าสมมตินะถ้าสมมติว่าเขาไม่สนใจว่าตำแหน่งลำดับขั้นเนี่ยจะอยู่มิซุโนโตะจะไปคิโนเอะจะไปคาโนเอะมิซุโนโตะอะไรพวกเนี้ยไม่สนใจตำแหน่งนั้นเลยแต่ว่าแค่เคลียร์เงื่อนไขว่าสามารถกำจัดอสูรจันทราหรืออสูรได้ครบห้าสิบตัวอย่างเงี้ยก็สามารถขึ้นเป็นตำแหน่งได้แล้วนะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยกิยูควรจะลาออกเลยแล้วก็ให้ทันจิโร่ขึ้นมาได้แล้วเพราะว่าทันจิโร่เนี่ยอย่าลืมว่าเขากำจัดเอ็นมุไปได้เป็นคนที่แบบฟันคอขาดกับมือเลยนั่นเองครับผมแต่สิ่งที่คนเขาวิเคราะห์กันมาก็คือว่าทันจิโร่ไม่ได้กำจัดด้วยตัวเองไม่ได้กำจัดด้วยการเป็นตัวหลักแต่ร่วมมือกับคนอื่นครับหมายความว่าตอนรุยอันนี้ชัวร์แล้วว่าทันจิโร่ไม่ได้ตัดคอด้วยตัวเองเนาะกิยูเป็นคนกำจัดรุยไปส่วนของเอ็นมุครับทันจิโร่เป็นคนตัดคอก็จริงแต่ว่าตอนนั้นก็คือมีอิโนสุเกะคอย support อีกทีนึงผลงานมันก็เลยต้องดูแบบว่าแชร์กันนะครับว่าอิโนสุเกะก็มีส่วนช่วยทันจิโร่ก็เลยสามารถตัดคออสูรข้างแรมไปได้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วพอมาต่อสู้กับดาคิกิวทาโร่อย่างเงี้ยเหมือนอุซุยก็เป็นตัวที่ support ในการต่อสู้กับกิวทาโร่และเปิดจังหวะให้ทันจิโร่เนี่ยตัดหัวกิวทาโร่ไปพร้อมกับจังหวะนั้นก็คือมีเซนิสึกับอิโนสุเกะที่ร่วมตัดคอดาคิไปอีกทีหนึ่งนั่นเองครับแล้วยิ่งพอมาเป็นฮังเทงูอย่างเงี้ยแม้ว่าทันจิโร่จะเป็นคนตัดคอร่างจริงได้นะครับแต่สถานการณ์ตอนนั้นนะครับคนที่ปะทะกับร่างสุดยอดของตัวฮังเฮงูก็คือจะเป็นมิซึริอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่ของการมีการแชร์ผลงานปุ๊บก็อาจจะเข้าใจได้ว่าทันจิโร่เองทำไมถึงไม่ได้ขึ้นเป็นเสาหลักเพราะว่าเขาไม่ได้กำจัดอสูรข้างแรมด้วยการเป็นตัวหลักนั่นเองครับคำว่าเป็นตัวหลักคืออาจจะไม่ต้องคนเดียวก็ได้นะอาจจะแค่แบบว่าความเสียหายประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นฝีมือของคนคนนั้นถึงจะนับว่าเป็นการที่คนคนนั้นสามารถกำจัดอสูรจันทราได้นั่นเองครับสุดท้ายนี้นะครับที่ผมอยากจะบอกก็คือเอาให้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุดเลยก็คือว่าคุณอยู่ในตำแหน่งคิโนเอะคุณกำจัดอสูรจันทราด้วยตัวเองได้แล้วและมีตำแหน่งเสาหลักรอว่างคุณก็จะได้ขึ้นเป็นเสาหลักทันทีประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าหลังจากนั้นยังไงต่อก็คือว่าเราเป็นเสาหลักแล้วเราได้รับเงินเดือนเท่าที่เราต้องการแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะนอนตีพุงได้ใช่ไหมครับเราก็ต้องทำหน้าที่ให้มันสมเงินที่เราได้ด้วยหน้าที่ก็คือเราจะต้องไปคุมพื้นที่นู้นคุมพื้นที่นี้เฝ้าดูการบุกของผู้อสูรแล้วก็จำเป็นต้องมาประชุมเสาหลักกันต้องมาแชร์พื้นที่กันอะไรพวกนี้ถ้าเป็นตำแหน่งเสาหลักแล้วผมมองว่ามันเหมือนกับเป็นอารมณ์แบบถ้าเป็นพนักงานบริษัทก็อาจจะเป็นแบบแนว C level อะไรพวกนี้เลยนะครับเหมือนเป็นรองแค่ประธานสูงสุดของบริษัทเท่านั้นเลยเนาะเออก็เสาหลักก็จะมีภาระหน้าที่ที่หนักอึ้งขนาดนั้นครับซึ่งลองพิจารณาทั้งเรื่องของภาระหน้าที่ต่างๆนานาที่ต้องไปสื่อสารนู่นนี่นั่นในพื้นที่ของตัวเองหรือการที่ว่าเราต้องรับหน้าเวลาที่พวกอสูรมีการบุกมาอย่างนี้เราก็ต้องรับผิดชอบปกป้องคนบริสุทธิ์อะไรพวกนี้ให้เต็มที่ซึ่งเมื่อเป็นตำแหน่งสูงสุดก็ใช้คำว่าใกล้ความตายที่สุดก็คงไม่ผิดอะไรนักซึ่งด้วยความเสี่ยงด้วยความเข้าใจว่าเราต้องทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับมันก็คงเป็นปัจจัยได้แหละว่าเราควรจะเรียกเงินเดือนจากตระกูลอุบุยาชิกิสักกี่เยนดีอะไรเงี้ยนะครับผมเออก็พิจารณาทั้งความเสี่ยงแล้วก็ผลตอบแทนที่ได้รับดูซิว่ามันคุ้มค่าไหมและท่านผู้ชมก็ลองมาแชร์ในมุมของท่านผู้ชมกันได้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเรียกเท่าไหร่เพราะบางคนอาจจะไม่ได้มองแค่ว่าโอ้เป็นงานหนักอย่างเดียวแต่ว่ากว่าจะเป็นได้นี่ก็ยากเหมือนกันเรียกสักสอง พันห้าร้อย ล้านดีไหม <laughs> อะไรเงี้ยนะครับก็มาพูดคุยกันได้นะครับผมเต็มที่คลิปนี้ก็เป็นพื้นที่อีกอันหนึ่งที่เอาไว้จินตนาการกันได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ